ผมจะมาแนะนำการเลือกโครงสร้างสำหรับมาทำบอนไซสำหรับมือใหม่เลยนะฮะ เหตุผลที่ผมตัดกิ่งนี้สูง เพราะว่า สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station วันนี้อยู่ในมือใหม่ป้ายแดง ผมจะมาแนะนำการเลือกโครงสร้างสำหรับมาทำบอนไซสำหรับมือใหม่เลยนะฮะ จาก บอนไซนะครับ เราสามารถเริ่มต้นได้จาก ต้นไม้เล็กๆพวกนี้นะฮะ พวกนี้จะเป็นกิ่งตอนที่ผมตอนเอาไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ ผมจะมาเลือกโครงสร้างดูว่าต้นไหนที่จะมาทำบอนไซแบบง่ายๆได้นะครับ ขั้นตอนการเลือกนะครับ อย่างแรกผมจะเลือก ต้นที่มีกิ่งเยอะๆไว้ก่อนนะครับ กิ่งเยอะๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกตำแหน่งกิ่งกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะได้โครงสร้างของบอนไซง่ายๆ เพื่อจะมาสร้างบอนไซต้นต่อไปนะครับ วิธีการแรกที่ผมเลือกโครงสร้างมาเนี่ยครับ ตอนที่ผมไปเลือกเนี่ย ผมจะเห็น กิ่งก้านอยู่แล้วนะฮะ มีรูปทรงอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกต้นไม้มาทำบอนไซสักต้นหนึ่งอย่างแรก เราต้องตอบโจทย์ตัวเองได้ก่อนว่า ไม้ต้นนั้นน่ะ เรามีรูปทรงอยู่ในใจหรือยังนะครับ อันต้นนี้นะครับ ผมมองดูแล้ว ผมจะมาสร้างเป็นทรงต้นนะฮะ แล้วมีตำแหน่งกิ่งที่เราต้องการนะครับ อย่างแรกเมื่อเราได้โครงสร้างมาแล้ว เรามีรูปแบบในใจอยู่แล้วว่าต้นนี้เราจะสร้างทรงอะไรนะครับ เราก็มาเลือกตำแหน่งกิ่ง ซึ่ง ที่ผมดูมาจากอันแรกก็คือเป็นทรงต้นนะครับ ผมได้มองดูรอบต้นแล้วนะฮะ แล้วก็มีตำแหน่งกิ่งอยู่ในใจแล้วก็คือ กิ่ง1กิ่ง2แล้วก็มีกิ่งหลังมียอดนะฮะ ไม้ต้นนี้ก็จะมีรูปทรงคร่าวๆมา ซึ่งครั้งแรกที่ผมเลือกมาเนี่ย ผมเลือกมาอยู่แล้วว่าตั้งใจจะทำเป็นทรงต้น เพราะเห็นตำแหน่งกิ่งอยู่แล้ว เราก็จะเลือกกิ่งที่ไม่ใช้ออกไปก่อนนะครับ ตัดกิ่งที่ไม่ใช้ออกไปก่อน นะในต้นตัวอย่างนี้จะเป็นต้น โมกกิ่งตอนนะครับ ซึ่ง เป็นไม้ที่เราตอนเอาไว้เพื่อทำโครงสร้างนะฮะไม่ได้จำกัดว่าจะทำต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ อันนี้กิ่งที่ผมเห็นอยู่ในใจเนี่ยจะมีกิ่งหนึ่งอยู่แล้วกิ่งหนึ่งก็คือกิ่งที่อยู่ล่างสุดนะครับของต้นนะครับ กิ่ง2ก็คือกิ่งที่อยู่ตรงข้ามกิ่ง1นะครับและกิ่ง3หรือบางครั้งเราจะเรียกว่าเป็นกิ่งหลังก็ได้นะครับมันก็มีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ในเรื่องของจังหวะเนี่ย อันนี้มันเป็นไม้ ที่เป็นไม้กระถางที่เราจะมา ทำเป็นบอนไซแบบง่ายๆนะฮะเราจะไม่เน้นจังหวะที่มันชัดเจนอะไรมากมายนะฮะเพียงแต่ว่าขั้นตอนแรกเราจะต้อง มีกิ่งที่เราต้องการก่อนนะครับ กิ่งที่เราต้องการกิ่งที่ผมต้องการคือกิ่งนี้คือกิ่งหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ครับ อันนี้เป็นกิ่ง2นะครับคือกิ่งที่อยู่ตรงข้ามกิ่งหนึ่ง อันนี้ขั้นตอนแรกคือเลือกกิ่งให้ได้ เมื่อเลือกโครงสร้างแล้วก็มาเลือกตำแหน่งกิ่งนะครับตำแหน่งกิ่งเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ ถ้า เรายัง ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็ยึด การเลือกตำแหน่งกิ่ง1 2 3ไว้ก่อนนะฮะสำหรับไม้ทรงต้นซึ่งเป็นวิธีการที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ แล้วผมขอย้ำนะครับว่าการทำกิ่ง1 2 3ไม่ใช่ทำได้กับไม้ทุกทรงนะฮะทำกับไม้ทรงต้นแต่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไม้ได้ทุกทรงนะฮะผมใช้คำว่าประยุกต์ใช้คือนำหลักการของเขาไปใช้แบบเทียบเคียงนะครับ คราวนี้กิ่ง1 2 3คืออะไรก็คือง่ายๆเลยนะเข้าใจง่ายสุดก่อนก็คือกิ่งที่อยู่ล่างสุดนะครับเราจะเรียกกิ่ง1จะอยู่ทางด้านซ้ายหรือด้านขวาของต้นไม้ก็ได้นะครับ กิ่ง2คือกิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับกิ่ง1นะครับเมื่อเราได้กิ่ง2อยู่ตรงข้ามกิ่ง1แล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าไม้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ หากิ่งหลัง กิ่งหลังหรือกิ่ง3นะครับ ซึ่งมองเห็นได้ง่ายๆในตรงนี้นะฮะ ก็คือกิ่งนี้นี่เอง ซึ่งผมเห็นตั้งแต่ตอนเราเลือกโครงสร้างแล้วนะครับตอนเราเลือกโครงสร้างแล้ว เราก็จะได้กิ่ง3แล้วมีกิ่ง4ซึ่งยังเล็กอยู่นะฮะกิ่ง4ซึ่งยังเล็กอยู่เป็นกิ่งนี้นะครับ เป็นกิ่งนี้ซึ่งยังเล็กอยู่แล้วก็มียอดให้เรานะครับการตัด เพื่อตั้งยอดนะครับตัดเพื่อตั้งยอดเนี่ยเราจะดูจาก สัดส่วนของต้นไม้นะครับ อันนี้มันจะแตกมาให้เราแล้วเป็นยอดได้ในอนาคต อันนี้คือรูปทรงแบบง่ายๆแล้วนะครับรูปทรงของบอนไซแบบง่ายๆแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ย เรามาสร้างรายละเอียดกันทีหลังนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่าจะเป็นวิธีการเลือกแบบง่ายๆเป็นตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆก่อนนะครับ ครับ จะมองเห็น ของต้นแล้วนะครับ ผมจะเอาใบออกให้ดูก่อนนะครับจะได้เห็นง่ายๆนะครับ จะเห็นอย่างง่ายๆเลยนะครับว่าต้นไม้จะเริ่มเป็นทรงแล้วนะฮะเป็นทรง คร่าวๆแล้วนะครับขึ้นโครงสร้างคร่าวๆมาให้แล้วนะฮะ จะมีกิ่ง ครับจะเห็นโครงสร้างของต้นแล้วแบบง่ายๆเลยนะฮะแล้วเราใช้เวลาเลี้ยงอีกไม่นานเราก็จะได้เป็นพุ่มต้นนะครับอันนี้คือกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือกิ่งสอง อนาคตอาจจะมีแตกกิ่งมาข้างหลังเราก็จะใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งหลังก็ได้นะครับ นะครับถ้ามีกิ่งแตกมาเราก็จะได้ต่ำลงมาอีก นะฮะได้ไม้ต่ำอีก แล้วก็กิ่งสี่กิ่ง อันนี้เป็นยอดต่อไปในอนาคตนะครับ อันนี้จะเป็นยอดต่อไปในอนาคต นะฮะเป็นยอดอันนี้จะเป็นกิ่งครับก็จะเห็นโครงสร้างแบบง่ายๆของต้นไม้แล้ว นะฮะอนาคตถ้ามีตาเขาจะแตกมาแน่นอนนะฮะในอนาคตแตกมาเราก็ใช้คราวนี้ พอเราได้โครงสร้างแบบคร่าวๆเนี่ยคราวนี้ก็จะเป็นการ รอแล้วครับ รอเพื่อจะสร้าง ไม้ตอนต่อไป ในการทำรายละเอียดกิ่งขั้นตอนง่ายๆนะครับผมจะสรุปขั้นตอนง่ายๆสำหรับมือใหม่นะฮะที่จะ เลือกโครงสร้างมาทำต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับเป็นทรงแบบง่ายๆก่อนเพราะเราจะมีปัญหากันมากนะครับว่าเราจะขึ้นทรงอย่างไรเลือกกิ่งกันอย่างไร นะครับอย่างแรกหากิ่งมาก่อนนะครับจะซ้ายจะขวาไม่เป็นไรให้อยู่ล่างสุดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนต่อมาหาตำแหน่งกิ่งที่มันอยู่คนละระดับกันนะครับ อยู่คนละระดับกันนะฮะ ให้อยู่ตรงข้ามกันนะครับหรือถ้าคนเล่นจะเข้าใจกันง่ายๆนะฮะก็จะเรียกกันว่ากิ่ง2นะฮะการที่เราเรียกไม้กันแบบนี้มันเป็นการเข้าใจง่ายนะครับ แล้วอนาคต เราจะมีกิ่งหลัง อีกกิ่งหนึ่งทางด้านนี้นะฮะซึ่งมีตาไม้อยู่ เมื่อมีตาเนี้ยจะทำให้ไม้ดูเตี้ยลงนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ใช้ตานี้ต่อไปอันนี้เป็นการตั้งยอดและเป็นกิ่งหน้านะครับ การทำกิ่งก็คือ 1 อยู่คนละระดับกันให้กิ่งอยู่คนละระดับกันเสมอนะฮะเวลาเลือกแบบง่ายๆก่อนนะฮะให้กิ่งอยู่คนละระดับกัน 2 ให้กิ่งกระจายออกไปรอบต้น กระจายรอบต้นหมายความว่า กิ่งเนี่ย ถ้ามองจากด้านบนเนี่ยให้อยู่คนละทิศทางกันให้หมดนะครับ กระจายออกมารอบต้นนะฮะจะสังเกตว่ากิ่งนี้ก็จะพุ่งมาทางนี้ อันนี้จะเป็นยอดในอนาคตนะครับกิ่งมันจะไม่อยู่ขนานกันนะครับกิ่งจะอยู่เยื้องกันไปตลอดทั้งต้นนะครับ สองหลักการนี้ก่อนนะฮะอย่างแรกคือเลือกตำแหน่งกิ่งให้ได้ ตำแหน่งกิ่งคนละระดับกันอย่างที่สอง ทิศทางของกิ่งที่พุ่งออกมาจากต้นออกไปในคนละทิศทางกันนะฮะทุกกิ่งจะอยู่คนละระดับกันทั้งหมด กิ่งพุ่งกระจายรอบต้นพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับในการเลือก โครงสร้าง ในการเลือกตำแหน่งกิ่งแล้วก็การขึ้น ทรงของบอนไซแบบง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆสำหรับการทำไม้ สำหรับไม้กิ่งตอนไม้ต้นเล็กๆที่เราได้กิ่งมามากมายแล้วเรามาเลือกแล้วเราก็ทำเป็นบอนไซได้แล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ มาสร้างรายละเอียดกันทีหลังอันนี้เป็นพื้นฐานของการทำบอนไซของทุกทรงเลยนะครับที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะฮะอันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆ นะครับสำหรับการตอบโจทย์ ของการเลือกตำแหน่งกิ่ง ของการวางทิศทางของกิ่งนะครับ ก็ได้บอนไซง่ายๆแบบนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่ากิ่งเนี่ยทุกกิ่งนะฮะจะชูขึ้นประมาณ 45 องศานะฮะทุกกิ่งจะชูเหมือนกันหมดก็สอดคล้องซึ่งกันและกัน เหตุผลที่ผมตัดกิ่งนี้สูงเพราะว่าช่องว่างตรงนี้มันเยอะนะครับ ถ้าเราตัดกิ่งเตี้ยช่องว่างตรงนี้จะเยอะเกินไปนะครับ ผมตัดสูงเพื่อลดช่องว่างนั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนการทำก็คือ 1 เราเลือกโครงสร้างมาให้ได้ก่อนว่าโครงสร้างต้นนั้นเราจะมาทำต้นอะไรทรงอะไรนะครับซึ่งในตัวอย่างจะเป็นทรงต้นอย่างที่ 2 การวางตำแหน่งกิ่งนะครับการวางตำแหน่งกิ่งให้เราเข้าใจง่ายๆไว้ก่อนก็คือกิ่ง 1 คือกิ่งที่อยู่ล่างสุด กิ่ง 2 คือกิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับกิ่ง1นะครับแต่มีตำแหน่งที่สูงกว่าและกิ่ง 3 กิ่ง 4 ก็คืออยู่ซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะฮะก็คือการวางตำแหน่งกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังแต่ทุกกิ่งจะต้องอยู่คนละระดับกันทั้งหมดนะครับคราวนี้ทิศทางของกิ่งเนี่ยถ้าเรามองจากด้านบนของต้นเนี่ย กิ่งมันจะพุ่งออกไปในทุกทิศทางจะไม่อยู่ในลักษณะที่มัน ทับกันขนานกันนะครับทุกกิ่งจะพุ่งออกมารอบต้นนะฮะแล้วเราก็จะได้บอนไซแบบง่ายๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการทำบอนไซ สำหรับไม้กระป๋องวิธีการเลือกกิ่งของบอนไซทุกทรงนะฮะทุกชนิด สำหรับตัวผมเองผมใช้หลักการตรงนี้นะฮะ ว่าเราจะทำทรงอะไรมีแผนในใจอยู่แล้วมีรูปแบบในใจอยู่แล้วและการวางกิ่งก็ตามที่อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ผมใช้กับไม้ ที่ผมทำทุกขนาดด้วยนะครับสำหรับไม้ทุกขนาดอันนี้เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆสำหรับ มือใหม่ที่ได้ต้นไม้มาแล้วเราจะทำอย่างไรนี่ผมก็ได้บอนไซเล็กๆไว้เล่นต้นแล้วนะครับแล้วก็รอเวลาสร้างรายละเอียดใน ต่อไป ซึ่งการทำรายละเอียดหรือการเลือกตำแหน่งกิ่งที่เหมาะสมจังหวะที่ดีที่สวยงามติดตามได้ในคลิปตอนต่อไปนะครับ ขอประชาสัมพันธ์งานประกวดบอนไซครับ 23-24 ตุลาคม 2563 นี้นะครับที่บึงฉวากชมรมสุพรรณบุรีนะครับร่วมกับสมาคมผู้เพาะเลี้ยงบอนไซไทยจัดงานประกวดบอนไซนะครับซึ่งเป็นงานระดับภาคนะฮะ เพื่อนๆสมาชิกส่งไม้ประกวดได้ไปเที่ยวชมงานกันได้นะครับสำหรับวันประกวด 24 ตุลาคมนะครับจะเป็นวันงานนะครับจะมีการประกวดต้นไม้มาจากหลายภาคมากนะครับมาจากแทบจะทุกภาคของประเทศไทยนะครับมีการออกร้าน นะครับไปเที่ยวชมกันได้นะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ครับสำหรับปลายปีนะครับสำหรับปลายปีวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคม 2563 มีประกวดบอนไซที่สวนหลวงร.9 อันนี้เป็นงานของสมาคมผู้เพาะเลี้ยงบอนไซไทย ก็ เชิญชวนท่านสมาชิกหรือเพื่อนๆผู้สนใจทั่วไปนะครับส่งไม้ประกวดหรือไปเที่ยวชมงานได้นะครับซึ่งวันประกวดเลยวันตัดสินจะเป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ วันนั้นจะมีเพื่อนๆสมาชิกมากมายนะครับไม้จากหลากหลายภาคไปเช่นกันนะครับแล้วมีการออกร้านเช่นกันนะครับสุดท้ายครับ เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนที่มากมายนะครับมีเพื่อนมากดีครับแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่รู้ใจแล้ว มีแค่เพียงหนึ่ง ก็มากพอสำหรับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ